สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนทุกท่านค่ะ เมื่อนี้แอดก็ยังอยู่ที่วัดป่าโนนจำปาคือเก่าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้จะเป็น ปูคำตาเพิ่นจะให้แนวทางนะคะ แนวทางตัวเลข ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ฝากญาติโยมเพิ่นแน่เด้อว่าสั่นค่ะ ถ้าเผื่อว่ามีโชคมีลาภได้ร่วม ทำบุญร่วมสร้างร่วมแปลงนำกันว่าสั่นค่ะ ค่ะตอนนี้ ปูเพิ่นกะ กำลังนะคะกำลัง กำลังจะให้ตัวเลขนะคะ ถ้าไปเบิ้งไปฟังนำกันพี่น้องค่ะ
กำลังสร้างเนาะ
ไปจ้ะปู
เออบ่เฮาเฮากำลังสร้าง เฮากำลังสร้าง เพราะตนเป็นพึ่งของตนเนาะ นั่นน่ะ หาจากเทวดาจากพุ่มเพิ่นนั่นน่ะปู่กับย่า
เทวดาเพิ่นให้ก็ได้สร้างตัวเนาะปู่เนาะ
อ่ะ
แมน
เตรียมสมุดปากกาเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้
พร้อมแล้วเนาะ
ปากกาเด้อ
เอาผู้ว่าเสียเวลาบ่หลายเอาจดไปรถ
เอาสิบนาทีปู่
กราบนมัสการค่ะ
เอา
กราบนมัสการครับกราบนมัสการ
ปู่
อาสาธุ
ครับปู่
นมัสการครับ
มันสิตรงไผก็สร้างเด้อปู่ว่า
เอาปูอันได้ตัวเลขมาแต่จังไดจ้าคือสิ บอกโลดค่ะ
น้องปู่บ่
ค่ะ
บ่ได้มาแต่ปู่ไปทำความสะอาดปู่กับย่าปู่ล่ะ
อืม
ทำความสะอาดเพิ่น องค์พ่อปู่ศรีโทยาศรีปทุมมาเนาะปู่ทำความสะอาด
ค่ะ
ปู่เพื่อรับไปมันก็บอกกันบอกตัวเลขกันเนาะสามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าสามตัว
อืม
เป็นนิมิตหรือว่าเป็นจังไดปู
ปู่ปู่ไปรับอยู่หน่อยหนึ่งไม่ได้บอก
โอ้ปูไปรับ
เป็นเลขฝัน
เป็นฟันเป็น
เป็นนิมิตซื่อเนี่ยนิมิตนิมิตฝันซื่อเนี่ยแมนนอนอยู่เปียเขาบอกสามเจ็ดเก้า
นิมิตนิมิตเนาะจ้ะเนาะ ก็เงียบไปแป๊บนึง
แมนเขาหน่อย
ค่ะ สามเจ็ดเก้าเขียนแนมนทการ สามเจ็ดเก้าสามตัวสองตัวว่ามีบ่จ้าปู
นี่
เมื่อตัดเล่นนี่
สองศูนย์ก็หาศูนย์ฉะนั้นพอแล้ว
สองศูนย์กับห้าศูนย์
จบ พอพอแล้วพอแล้ว
สองตัว
ซ้ำนี่ละ หมดแล้ว
หมดแล้วสุดๆแล้วบ่ปู
สุดแล้ว สุดว่างแล้วมีซ้ำนี่ละ
ค่ะ ใกล้เมื่อสิเปลี่ยนแปลงอีหยังอีกบ่ล่ะปู
ปูมีเปลี่ยนใจเดียว
สองตัวมีสองศูนย์กับ
อ๋อ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ใจเดียว
เอาให้แล้วให้เลยเด้อค่ะเด้อให้แล้วให้เลย
เนาะ แมน
ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ค่ะ
ไปพิจารณาเอาเด้อลูกหลานเด้อ
ค่ะ
นั่นแหละพิจารณาเอาก็ได้พิจารณา หลวงปู่จบแค่นี้เนาะ อ่ะจบแค่นี้ล่ะ
ค่ะ
อ่ะสาธุสาธุ
ปูเพิ่นก็บ่เว้าหลาย มาฮอดเราบอก โตเลขทันทีเลย
ครับ
ขอย้ำอีกรอบเลยว่าค่ะปูมาที่หลัง
ปู มาที่หลังนะ
พระท่านบอก
ว่าแล้ว
บ่ท่านปูบ่
ไว้
ตั้งกล้องหนึง
ท่าน
บ่ท่าน
สามเจ็ดเก้า
ปูเว้าแล้ว
สามเจ็ดเก้า
ได้วิ่งปู
ไว้
อืมกับสองศูนย์กับห้าศูนย์แค่นั้นล่ะ
สองศูนย์กับห้าศูนย์
แมน
ปูนิมิตนิมิตอันล่มหัวลงแมนเลย
มาจั่งสิเด้
บ่
ตามปู่กับย่าบอกจังซี่เด้
โอ้
นั่นล่ะ
ปูกับยามาบอกเนาะค่ะเนาะ
แม่นปู่เขามาบอก
คือปูเพิ่นเพิ่นอยากให้ปูสร้างว่าติ
แม่น
เพิ่นจะให้สร้างหยังละปูเพิ่นบอกแนวสร้างบ่
แล้วศาลาแล้วให้สร้างเจดีย์ต่อ
อืมสิให้สร้างเจดีย์
สร้างแบบพระธาตุคล้ายๆพระธาตุพระธาตุพนมจำลองเป็นพระธาตุคำจำปาจังซี่
โอ้
เพิ่นมาบอกแล้ว
ข้ามจำปา
พระธาตุคำจำปา
อันนี้คือส่วนโตปูเนาะ
แม่น
ปูเพิ่นสิได้สร้างพระธาตุคำจำปา
สร้างพระธาตุคำจำปา เพิ่นสร้างกลางทุ่งนาพุ่นล่ะเด้อลูกหลาน
กลางทงหน้า
กลางทุ่งนาพุ่น
มองดำหน้าไว้พุ่นบ่ปู
แม่น แม่น
โอ้
สิได้เห็นเขามาสิได้เหลืองสีทองอารามเนาะคำจำปาน่ะสร้างแบบก็
ค่ะ พระธาตุคำจำปา
ก็สร้างแบบพระธาตุพนมมาแล้วเอาจำลองมาเป็นพระธาตุคำจำปา
ค่ะ
นั่นแหละให้สมเด็จเพิ่นปู่เขามาบอกจังซั่นแล้วเพิ่นละหลังออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วอย่างแล้วต่างๆสิเป็นปีใหม่พุ่นล่ะเขาสิได้ลงฐานลงหยัง นั่นล่ะ ก็ฝากลูกหลานนะซอยกันเนาะร่วมสร้างน้ำกันนั่นแหละ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะปู ปู เป็นปูนิมิตติค่ะเลขที่ปูใหายมานี่เป็นเลขนิมิต
แมนแมนแมนปูทำความสะอาดปูกับยา
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเพื่อรับไปนะสีไปอยู่ข้างกอไผ่อยู่ข้างกอไผ่ เพิ่นก็เพิ่นเพิ่นก็มาจังซี่ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยมา
มานี่มีเขาบอกจังซี่ล่ะ
นิมิตเห็นเป็นโตเลยบอกค่ะปู
เห็นอยู่ในเนี่ยเพิ่นก็บอกเอาตามนี้เด้อบอกลูกหลานเพิ่นว่าจังซี่ให้บอกลูกหลานเอา
เป็นตัวเลขหรือว่าเป็นปริศนาค่ะ
เป็นตัวเลขจังซี่ล่ะ
เป็นตัวเลขเลยสาม
เพิ่นบอกเป็นโตเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นบอกเป็นตัวเลย
ค่ะปูอยู่นี่มีพุ่มปูอย่างแน่จ้ะปูยาอย่างค่ะ
ครบส่วนมากที่อยู่ ปู่ศรีโทกยาศรีปทุมมาเด้อเพิ่นเป็นหลักอยู่นี่เฮา
อ๋อค่ะ
อยู่อยู่ดอนนี้
ค่ะ
ก็ก็ครบหมด
ที่ว่า
ทุกภูมิครบหมดมีครบหมด
ปูโสม
ครบหมด
ยาสอนกับแม่นบ่จ้ะ
ครบครบครบหมด
ค่ะ ครบ
ผู้เป็นหลักก็คือปู่ศรีโทกยาศรีปทุมมาอยู่นี่
เป็นรักก็คือปูศรีสุโธ
อืม
ย่าศรีปทุมมา
เป็นหลักให้เฮาอยู่นี่
ค่ะ
ทุกองค์พระร่างครบหมดอยู่นี่
ค่ะ
ผู้เพิ่นเป็นหลัก ผู้เพิ่นเป็น
เป็นเจ้าว่างอยู่นี่ล่ะ
อ่า เป็นใหญ่เนาะจ้ะ
อืมแม่นแม่น
ค่ะ
มาซอยสร้าง
ผู้เพิ่นดูแลอยู่นี่
แดนบนก็สิมีชัยวรมันแดนบนพุ่น
แดนบน
ของเก่า ความเก่าเป็นชัยวรมันเทิงพุ่นมันเพิ่นก็เพิ่นก็แบ่งผักแบ่งส่วนรักษากันเนาะ
ค่ะ
แบ่งผักแบ่งส่วนเอารักษาเอา อย่างประเทศเฮาก็มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอบตเนาะนั่นแหละเป็นจังซั่นล่ะ
ค่ะ มีผู้ใหญ่
อืมนั่นแหละ เอาสำเร็จแล้วเนาะอย่าบ่ต้องถามหลายดอกบ่บ่ให้ยาวแค่นี้ล่ะ
ตัวใดก็ค่ะปู
เอาสามเจ็ดเก้ากับ
สามเจ็ดเก้า
กับสองศูนย์กับห้าศูนย์พ่อละ
สอง
จบที่นี่แหละ
กับ
ให้เท่านี้
บ่หลายโตบ่หลาย
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยพ่อแล้ว
บ่มีตัวเน้นตัวปูตัวเน้นบ่มี
สามตัวตัดเอาได้
อ่าเฮ็ดเอา
เจ้า
บ่ต้องเน้นเฮ็ดเอาโลดให้แล้ว
เฮ็ดเอาเลย
อืมเฮ็ดเอา
ค่ะ
ครับ ขันมากเน้นให้แม่เน้นที่บ้านบ่ปู
มักตัวใดกัน
อืม
อันนั่นรอด
เอาแค่นี้เนาะไปไปเพิ่นตำหุ้ง
ครับ
อ่ะ
ทาแล้ว ไปแม่หิวเขาวแล้ว
ตำบักหุ่งสิบวชประสันปูว่า
ค่ะ
ไปตำหุ้งสิบุให้ลูกหลานไปคุณก่อน
ค่ะกราบนมัสการค่
ค่ะ
สาธุสา
อ่าสาธุ
ะ
ธุ
ส
กราบ
สาธุสำเร็จเรื่อยๆ
า
นมัสการค่ะ
เด้อ
สาธุสาธุ
อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆคำใดเป็นเงินคำนั้นแหละ
สาธุสาธุค่ะ
เอา
ค่ะ
ได้หอดหานาทีอยู่ดอก
ครับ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 
ค่ะปูนิมนต์แน่จ้ะ
ได้ครับได้
เอานี้อีก
วัดโน่นจำปาเนาะปูเนาะบ่อึดบ่อยากเนาะปูเนาะ
มาเอาเลยมาเอาเลย บ่ยากบ่ยากให้ลูกหลาน หมด
จะมีรุ่นใดก็ปูบัน
ต่อไปสิมีเหรียญรุ่นแรกคำจำปา
โอ้รุ่นแรกข้ามจำปานะครับ
อ่าเหรียญรุ่นแรก
ครับ เป็นเหรียญแบบใดปู
เป็นเหรียญพญานาค
เป็นเหรียญพญานาคครับ
อืม
ใส่ละสมุดผู้เขียนตัวเลข
มาสิเป็นเหรียญเป็นเหรียญพญานาคเราไหวเด้อ
อืมอันนี้ก็มีตัวเลขอ่ะ
คอยว่าท่านเขียนอยู่
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
จะน้อยก็ได้มาเนาะ
นี่เพิ่นถามแล้วครับ
ม้วนจะน้อยก็ได้มาของปู
ค่ะ
บ่ต้องใจฮ้อน นั่นแหละจะได้ปัจจัยรอจากกว่าพรรษาค่อยเอา
ครับ
ค่ะ
เพิ่นได้สวดได้ปลุกเสกกันแม่นละเนาะ
ค่ะ
อืม นั่นแหละ
ของดี ต้องใจเย็น
ออกพรรษามันบ่ปู
แม่น
ๆค่ะ
แม่นออกพรรษาค่อยเอา
ครับ
เดี๋ยวสองเดือน
ปูก็จะ ปลุกเสกทำพิธีปลุกเสกเนาะค่ะปู
แม่นแม่นพุทธาภิเษก
พุทธาภิเษก
ทำพุทธาภิเษก
นะ
อืม
เสร็จนะครับ เหรียญปูบอกอีกเหรียญอย่างเนาะปูนิมนต์
เป็นเหรียญพญานาค
เหรียญพญานาค
เหรียญพญานาค
รุ่นหนึ่งคำจำปา
รุ่นหนึ่งคำจำปา
ใส่
เจ็ดสีเจ็ด
ครับเหรียญพญานาค
นี่บอตัวเลข
วัน เจ็ด
ประจำวันเกิดเนาะค่ะ
ประจำวันเกิด
เป็นประจำวันเกิดเนาะปูเนาะ
แม่ประจำวันเกิดของลูกหลาน
ครับสิมีให้พี่น้องบูชาหลังออกพรรษาแล้วเนาะปูเนาะ
แมน
และตัวเลขนิมิตฝันของปูก็คือ
นั่นแหละ
สามเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
สามเจ็ดเก้าสามเจ็ดเก้าเป็นพ่อปู
แมน
สองศูนย์และห้าศูนย์
สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับ พี่น้องครับ
ค่ะ
สามเจ็ดเก้าสองศูนย์ห้าศูนย์ครับเลข
เป็นเลขนิมิต
เลขนิมิตซื่อดอก
นิมิตของปู่ครับ
เป็นเลขนิมิตเด้อค่ะเด้อ
ปูกับยาบอกเนาะ บอกมานิมิต
ปูเพิ่นกะ
จะทำความสะอาดให้เพิ่น
ทำความสะอาดปูกับยา
แม่นบ่ค่ะ
แมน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 
ปะเดะ ก็เลยเงียบ ไปเงียบเนื่องเนาะปู
อืม แมน
ก็นิมิตเห็นสามเจ็ดเก้านี่แหละค่ะ สองตัวกับสองศูนย์ห้าศูนย์
สองศูนย์ห้า
ไปเฮาเนาะ
ค่ะ
ศูนย์ครับครับ
เพิ่นเตรียมให้แล้วลูกหลานเนาะไป
กราบนมัสการคร
ไปอ่า
ั
ค่ะ
ไปเ
บอาจารย์
กราบ
ขาเกินแต่เพิ่น
ครับ
นมัสการค่
ตำมุ้งไปถ่าแล้วเนาะ
กราบ
ะ
ไปตำมุ้งแล้วน้ำเจ็บในถังเด้อ
นมัสการค่ะปู
ครับ
ไป
น้ำเย็นเบิดเลยปูมีแต่น้ำแข็ง
อุ้ยเฮากะ
เย็นคักอยู่
เย็นคักอยู่บ่
อืมน้ำแข็งปู แป๊บนึง
อู้มันติดแย่ตั้งน้ำแข็งใส่แล้วแหม
ครับครับครับโอ้ครับ
น้ำกินเฮาน่ะ ยกยกยกถังผู้เตรียมมันลงถังในศาลา
ค่ะตัวเลข
ขอบคุณครับ
ไปเด้อ
ก็ตามนี้นะคะเป็น
ขอบคุณครับ
บ่มาพี่เนาะบ่มากินพี่เนาะ
ตัวเลข ปูข้ามตานะคะสำหรับคลิปนี้
อืม
ตอนนี้ครับพี่น้องแฟนเพจนะครับนี่ครับ
สามเจ็ดเก้าแล้วก็สองศูนย์ห้าศูนย์
นี่คือเลขของ
ตัวเลขตัวนี้บ่เปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อจนฮอด
ปู่วัดป่านนจำปานะ
จนมือออก
วันที่สิบหกจนฮอด
ที่นิมิต
แมน
เห็นนะครับนิมิตเห็นนะครับ
มือออก ค่ะ
สามเจ็ดเก้าสองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับ
ปูว่ารักเดียวใจเดียว
อืม
ให้แล้วให้เลยบ่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ
พี่น้องโชคดีกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อขอมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทาง
ตัวเลข
ช่องห้าก็รวยเพจห้าก็รวยน้ำมันครับให้พี่น้องโชคดีครับ
เดี๋ยวห้อง อ่า อยู่ในไร่สดเพิ่นก็ยังยั่งอยู่เนาะ
ครับสวัสดีครับ
พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ห้องสดกับท่านได้เห็น
ครับสำหรับตัวเลข
ตัวเลขนะคะ
ก็เป็น สามเจ็ดเก้านะครับ
มานางกรหมูกจอกรหมูบกด
อ่า สองศูนย์ห้าศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับ
ใส่ลืม
จังหวัดบ้าไอ้ปูเว้าให้
อ้าวนี่เด้อค่ะเด้อพี่น้องทางห้องสดไล่สดจดไว้เขียนไว้ค่ะ ตัวเลขวัดป่าโนนจำปานะคะ เป็นตัวเลขของปูพนิมิต นิมิตตอนไปทำความสะอาดให้ปูกับยา
กับยา
บัดนี้พันไป ลงเงียบไปเงียบเนื่องก็เลยนิมิตเห็นเด้อค่ะ สามตัวสามเจ็ดเก้านะคะสองตัวสองศูนย์กับห้าศูนย์ค่ะ
สุดท้าย นะครับ
เพิ่นให้ท่อนนี้มีท่อนนี้ว่าสันเพิ่นบ่เว้าหลายปู มีท่อนนี้ให้แล้วให้เลยนะคะ
ศูนย์ห้าศูนย์
ตัวเลขให้แล้วให้เลยบ่มีเปลี่ยนแปลงจนฮอด มือออกจนฮอดวันที่สิบหกว่าสั่นค่ะ เอาเขียนไว้จดไว้เด้อพี่น้องเด้อมักกะจังค่อยเอาค่ะ
ขอบคุณนะครับที่ชม
มักกะจังค่อยเอาจังค่อย ซื้อน้ำเพลินค่ะ
ห้าศูนย์
ส่วนก้อนหนานี่นะคะ ก็จะเป็นตัวเลข เจ๊กินดา พี่น้อง เอฟ ซี เขามาที่หลัง นะคะ ก็ สิบท่านได้เห็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ตรงกันเลย เพราะเป็นหยังเพิ่นปล่อยนี่ก็อันเพิ่นก็มาทำนี่ละ